สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวนะคะทักทายยามเช้าของวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ป๊าดบรรยากาศดีดีเลยค่ะฝนตกรินทั้งคืนเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อทั้งคืนเลยเป็นห่วงเป็นใยสำหรับคนที่อยู่อ่าทางภาคเหนือเนี่ยทางภาคอีสานคือกันที่เพิ่นเกิดอิหยังก็อุทกภัยนะคะก็ให้กำลังใจส่งกำลังใจกันเป็นระยะระยะไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ดีใจที่คุณครูแมวเหมียวกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านนี่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะเห็นศิลปินหลายๆคนเนาะไปขึ้นเวทีแล้วก็มีคนมาบริจาครับบริจาคนะคะสร้างความบันเทิงแล้วก็สร้างกำลังใจนะคะรวบรวมอ่าปัจจัยสิ่งของของใช้ที่จำเป็นนะคะผู้ใดบ่เคยประสบนี่จะคิดบ่ออกเลยเด้อค่ะความลำบากนี่มันเป็นแบบใดคุณครูแมวเหมียวนี่เว้าได้เพราะว่าสกลนครเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะก็เกิดอ่าอุทกภัยเช่นเดียวกันก็ต้องขอบคุณน้ำใจที่หลั่งไหลมาเนาะเล็กๆน้อยๆซอยกันคนละนิดละหน่อยมันก็กลายเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะสามารถให้ดำรงชีวิตได้ก็หลังจากที่เกิดน้ำท่วมแล้วบัดนี้โอ๊ยจักสิเป็นขี้ตมขี้โคลนข้าวของเสียหายนะคะน่าเห็นอกเห็นใจนะคะอย่าให้ได้พบได้พ้อเด้อผู้ใดก็ได้ก็ให้รอดปลอดภัยทั้งทรัพย์สินทั้งร่างกายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเห็นศิลปินอย่างเช่นน้องโซเฟียจั่งซี้ค่ะน้องฮักแพงที่เพิ่นได้ไปหยังก็ไปแสดงคอนเสิร์ตเนาะค่ะอยู่ที่บึงพลาญชัยบึงพลาญชัยนี่งามงามสมัยแต่กี้คุณครูเป็นนักศึกษาเนาะเที่ยวจากวิทยาลัยครูโคราชมาเมืองอ่าบ้านฮ่องแซงเลิงนกทานี่ก็คือขึ้นรถผ่านแล้วก็เคยไปเที่ยวเนาะมีมีอ่ามีหมู่ <laughs> มีหมู่ไปอยู่อยู่ร้อยเอ็ดก็พาไปเที่ยวบึงพลาญชัยแล้วก็หว่างบ่โดนบ่นานคุณครูแมวเหมียวก็ไปแข่งกีฬาของครูอ่าอนุบาลประจำจังหวัดนะคะก็เลยได้ไปเที่ยวบึงพลาญชัยเดี๋ยวนี้เพิ่นปรับแปลงใหม่โอ๊ยงามงามงามเฮ็ดให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยแต่กี้มันจะแค่พื้นดินแล้วก็มีร่มร่มไม้หลายเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ปรับเนาะปรับบริเวณให้สวยงามจริงๆนะคะเห็นภาพที่ฮักแพงกับโซเฟียไปไปร้องเพลงอยู่บ้านเกิดเจ้าของความภูมิใจที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองมันก็สิมีคือหนึ่งว่าได้มาช่วยเหลือได้มาร่วมกิจกรรมนะคะร่วมกับชาวบ้านกับคนในจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อไปช่วยเหลือคนอื่นๆในต่างจังหวัดก็จะเกิดความภูมิใจเพราะว่าคุณครูเว้าแบบนี้ได้เพราะว่าคุณครูเคยเคยได้รับอ่าบทบาทหนึ่งนะคะจากทางบ้านทางชุมชนของครูผ่านธนาคารออมสินเชิญคุณครูไปเป็นวิทยากรอ่าเรื่องการเฮ็ดย่ามกระเป๋าย่ามปักผ้าอิหยังพวกนั้นน่ะค่ะเพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในบ้านเกิดถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะทางอ่าอิหยังเกาะเทศบาลตำบลฮ่องแซงเชิญคุณครูไปเป็นวิทยากรนะคะบ่อยากได้ค่าหยังนะคะได้แต่ค่าน้ำมันก็เอาเพราะว่าอ่าการเป็นหยังเกาะการเป็นผู้ที่ให้ความรู้ให้ความให้หยังเกาะให้อาชีพกับคนอื่นการช่วยเหลือคนอื่นนี่มันคือความภูมิใจนะเว้าง่ายๆค่าน้ำมันก็ฮอดบ่คุ้มพู้นล่ะค่ะแต่ว่าเราก็ไปด้วยด้วยด้วยใจนะคะก็ช่วยเหลือเพิ่นสาธิตการปักผ้าการอ่าเฮ็ดย่ามต่างๆนะคะให้ความรู้เพื่อเป็นการต่อยอดให้กับให้กับชาวบ้านเพิ่นเพิ่นอยู่บ้านซื่อซื่อสิเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะก็ดีใจบางคนก็ส่งผลงานมาให้เบิ่ง อ่าเฮ็ดงามเกือบเท่าๆของคุณครูอันนี้ก็เป็นความรู้ความสามารถของครูอีกอันหนึ่งเดะเคยเฮ็ดย่ามเฮ็ดผ้าเนาะตัดชุดตัดผ้าตัดแพรจั่งซี้นะคะก็เฮ็ดเอาเองหลายๆอันคุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาบางตัวก็จ้างบางตัวก็ตัดเองจั่งซี้นะคะ คือจั่งใส่มื้อนี้จั่งซี้ก็เราก็ตัดเองสมัยแต่กี้เนาะมันมีเวลาชุดนี้ใส่อ้าวสักประมาณสิบสองปีที่แล้วยังใส่ได้ยังสวยงามอันนี้ก็เป็นฝีมือของคุณครูนะคะก็ถือว่าใส่ได้อยู่เดะนี่เนาะแยงก่อนแยงก่อน <laughs> นะคะยังใส่ได้อยู่เพราะว่ารูปร่างบ่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงหลายน้ำหนักเมื่อก่อนนี่สามสิบกว่า สามสิบห้า สามสิบหกกิโลเด้ค่ะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะแต่ว่าก็ยังใส่ชุดนี้ได้สงสัยตัดไว้ใหญ่แหน่จักหน่อยนะคะก็ตัดเองเนาะขยับขยายได้แต่ว่าก็ดีใจภูมิใจกับการที่ได้ช่วยเหลืออ่ากลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดเจ้าของไปแสดงความรู้ความสามารถของเจ้าของเนี่ยมันก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะอย่างอุ๋งอิ๋งที่เพิ่นก็เว้าเนาะให้กำลังใจเราก็ดีใจไปจอบเบิ่งผู้บ่าวน้อยคุณครูเมื่อคืนนี่อ่าแต่งหน้าแต่งตาอานะคะผู้บ่าวน้อยอั่น ผิวสีดำของคุณครูก็หายไปเป็นผู้บ่าวน้อยหน้าขาวปล่อยๆอยู่เด้อค่ะเด้อรูปหล่อรูปหล่อของคุณครูก็ให้กำลังใจซุมื้อซุมื้อมื้อนั้นเพิ่นก็ทักมาคุณครูว่าอ่าขอบคุณค่ะแล้วคุณครูอั่นโอนมาลัยอันนี้ช่วยกำลังใจเพิ่นก็อ่าขอบคุณมาเนาะค่ะก็ดีใจที่ ว่าจะที่แรกว่ามื้ออื่นเนาะสิได้เบิ่งการแสดงของสาวน้อยเพิ่นก็เลื่อนไปวันที่ยี่สิบสี่แม่นบ่คะเพราะว่า เอฟ ซี บอกเพิ่นไว้วันที่ยี่สิบสี่ก็สิมีเวลาได้เบิ่งเพราะว่าแต่กี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่คือติดงานจัดงานเกษียณของโรงเรียนก็เตรียมตัวมื้อนี้ก็สิงานยุ่งงานหลายแหน่ก็เลยเตรียมตัวก็ว่าสิได้ไปเบิ่งบ่ได้เบิ่งของเพิ่นนะก็สิเบิ่งเบิ่งย้อนหลังก็สิบ่ทันเดะเพราะว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนที่เพิ่นได้เป็นยูทูบเบอร์เพิ่นก็จะถ่ายมาแม่นบ่ถ่ายมาให้เราเบิ่งก่อนมันก็สิบ่ปะติดปะต่อ อ่ะก็ดีคือกันเลื่อนไปวันที่ยี่สิบสี่อย่างน้อยก็สิพอได้มีเวลาได้แวบไปแวบเบิ่งนะคะเนาะดึกดื่นเที่ยงคืนก็สิได้เบิ่งครูว่านะก็สิได้เบิ่งนะคะเบิ่งอยากเบิ่งความยิ่งใหญ่ความอลังการมันสิเป็นแบบใดขนาดไหนของสาวน้อยลำเพลินโชว์วงสองเปิดฤดูกาลครั้งแรกแล้วก็เปิดใหม่ตั้งแต่ปีแรกของเพิ่นครั้งแรกของเพิ่นก็ยังเฮ็ดได้อลังการขนาดนี้เพราะฉะนั้นว่าวงเก่าแก่มาอ่าหลายสิบปีจังซี้นะก็เออเราสิเบิ่งว่ามันสิอลังการยิ่งใหญ่ส่ำใดป๊าดคือฝนแรงไปหน้า นะคะตอนนี้ยังเช้าอยู่เจ็ดอ่าประมาณอ่าประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงห้านาทีนะคะ ฝนยังตกอยู่คุณครูก็อยากฟ้าวไปนะคะมื้อนี้ก็เป็นเวรเป็นเวรรับนักเรียนฝนตกไปนี่แฮ่งฟ้าวไปรับเดะค่ะอ่าบางคนก็พ่อแม่มาส่งรถก็สิติดค่ะมื้อนี้รถสิติดแรงๆเลย <laughs> เพราะว่าเป็นโรงเรียนยอดนิยมของจังหวัดเนาะไผก็เอารถมาส่งนะ รถมาส่งลูกลูกแม่นบ่คะแล้วก็ลงจอดลงไปส่งฮอดห้องฮอดหาจั่งซี้โอ๊ยที่จอดลงจอดรถก็สิยากคุณครูก็ ต้องไปแต่เช้านะคะแต่เช้าแต่เช้าเว้าม่วนๆแล้วก็ไปเบิ่งอ่าภาพของ อ่าเรื่องของน้องพู่กัน พู่กันนี่ต้องติดตามนะจริงๆน่ะถ้าเกิดในให้คิดในในฐานะการเป็นครูเราบ่ได้สนับสนุนดอกที่จะให้มีให้มีหยังเกาะการแต่งงานเนาะในช่วงของการเรียนเพราะว่า เมื่อเราแต่งงานในการเรียนนี่คือหนึ่งแล้วเราบ่ทันพร้อมจักอย่างเดะเพราะว่าเงินทองเราหาเองทันได้จั่งซี้นะคะหาเองทันได้เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ มันก็ต้องแม่นว่าความช่วยเหลือก็ต้องเกิดจากครอบครัว เมื่อครอบครัวบ่มีก็ประสบปัญหาแบบนี้ แต่บังเอิญว่าน้องก็โชคดีนะน้องโชคดีที่มีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง อยากอยู่เป็นคนอ่าหยังก็อยากอยู่ในสังคมทุกมื้อนี้ได้เราเป็นคนเด่นคนดังขึ้นมา โดยที่เราตั้งตัวบ่ทัน เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวนะคะ ต้องอยู่กับการถูกดราม่าให้ได้ การมองเนาะคือคุณครูว่านี่ล่ะเอ้าการมีความรักในในในวัยเรียนเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าถ้าเกิดสร้างเป็นครอบครัวมันอาจจะเป็นปัญหาคือเราเห็น แล้วก็ถ้าเกิดน้องออกมาสู้แล้วก็ต้องหาเงินหาคำแล้วก็ต้องอยู่ในสู่จุดนี้ให้ได้ก็ต้องให้กำลังใจนะคะ มีบทเพลงหลายๆบทเพลงที่มุกวรพงษ์มันแต่งไว้แต่สิบเป็นไอ้หยังก็เป็นสิบกว่าเพลงนะที่เกี่ยวกับความรักเนี่ยอ่าครูเลยเอามาปล่อยในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลานี้ก็เลยเข้ากับกระแสของน้องน้องพู่กันกับน้องแมงปอแม่นบ่คะก็เลยหลายๆคนก็เลยมาถามว่าเป็นน้องน้องฮ้องบ่หรือ เอ ไอ ฮ้อง อันนี้เป็นเพลงที่ใช้ใช้คนฮ้องเป็นเพลงไก่นะคะ ที่อาจารย์เพชรไดอารี่นะคะ อาจารย์เพชรไดอารี่เป็นคนฮ้องไว้นะคะซึ่งซึ่งพ่อๆแม่ เอฟ ซี ของคุณครูจริงๆเนี่ยได้ฟังมาเป็นประจำแต่ว่ามันอาจจะบ่ซึ้งถึงอารมณ์เพราะว่าคนมาฟังคราวนี้น่ะเป็นคนที่บ่ได้เป็น เอฟ ซี ครูมามาก่อนนะคะเป็นเป็น เอฟ ซี ใหม่ๆต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเข้าไปฟังเบิ่งเด้อว่ามันสิม่วนส่ำใดบัดแต่เก่าอากี้อาจฟังอาจจะบ่ได้คิดวิเคราะห์เข้าถึงตัวคน ก็ดีใจกับมุกวรพงษ์นะผลงานช่วงนี้โด่งดังเมื่อวานนี้ลองเลื่อนอ่า YouTube เนาะเลื่อนไปเลื่อนมาเอ้าก็มาเห็นผลงานเพลงเจ้าของเพราะมันติดติดกระแสไปกับของน้องไอ้ หยังก็พู่กันกับน้องไอ้อ่าแมงปอจั่งซี้นะคะพู่กันแมงปอเลื่อนไปเลื่อนมาก็เห็นเพลงของอ่าของเจ้าของจั่งซี้นะหลายๆเพลงต่อๆๆกันเพราะว่าอยู่ช่วงนี้ก็คือได้รับกระแสเข้ามายอดแต่ละอันก็คือหลักหมื่นขึ้นก็ดีใจเนาะค่ะดีใจเพราะเพลงเราเฮ็ดมาโดนมานานบ่คิดว่าจะอยู่ในกระแสนะคะก็ดีใจว่ามุกวรพงษ์คือความตั้งใจเป็นครูเพลงก็ถือว่าประสบความสำเร็จในในต่อๆก็โอ้หลายหมื่นเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอไปให้กำลังใจคุณครูแม่เหมียวช่องอ่าต่อๆของครูแม่เหมียวจะเป็นสุวรรณศรี underscore กะทิเลยค่ะ เป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะหาเวลาเปลี่ยนชื่อใหม่อยู่ดอกค่ะ underscore ไอ้สุวรรณศรี underscore กะทิแต่ว่าช่อง YouTube ก็เป็นสุวรรณศรีแมวเหมียวสุวรรณศรีหลายๆคนถามว่าเป็นหยังเป็นชื่อของคุณครูนะคะแมวเหมียวชื่อเล่น <laughs> ว่าเอาบ่แม่นนามสกุลเลยค่ะนะคะคือชื่อชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นนะคะเอาทักทายยามเช้าบรรยากาศดีๆเป็นนางเอก เอ็ม วี ไปนำกัน ดีใจกับศิลปินหลายๆคนที่ได้ไปช่วยเหลือภาวะอ่าหยังก็อุทกภัยแล้วก็ดีใจที่ได้ไปร่วมกิจกรรมกับบ้านเกิดเจ้าของนะคะนี่คือสิ่งดีๆที่คุณครูได้มาเว้าสู่ฟังฮักแพงโซเฟียน้องมานะนะคะน้องมานะก็ต้องมีโอกาสสักอย่างหนึ่งที่จะเฮ็ดการกุศลคือกัน เพราะว่าการกุศลนี่คือ การสร้างฐานของความมั่นคงแล้วก็ความมั่นใจของพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะทักทายเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวฟ้าวไปโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ